เห็นไหมทุกคนมากินด้วยกันนะ ปิ้งเนาะปิ้งปิ้ง แล้วพี่บาสไม่กินเหรอมาเลย ไม่กินไม่ไม่ชอบก็ไม่ชอบของไม่อร่อยเขาไม่ชอบกินผักหลานชายไม่ชอบกินผัก อือหือ อือหือ เมื่อก่อนเพชรไม่ชอบกินสดนะคะทุกคน ทุกคน อร่อย ไม่มีใครกินเป็นเพื่อนหลานก็ไม่ยอมกิน หลานก็ไม่ชอบ กินสดๆค่ะหมากถั่วเละกินสดๆนะคะ เอามาจากบ้านป้าดอมนะคะ อืม อืม มีหมากถั่วเละด้วยค่ะทุกคนมีหมากถั่วเละใครจะมากินกับเราอืม อือหือ ไม่กินไม่ไม่ชอบก็ไม่ชอบของไม่อร่อยเขาไม่ชอบกินผักหลานชายไม่ชอบกินผัก กินด้วยกันไหม อร่อยนะมากินเร็ว มากินกับยายเหรอค่ะ ใคร เอาออกเลยเนาะ ออกเลยนะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม นานๆได้กิน อร่อยอร่อย อือหือ กินจะจดร้านสาวกินด้วยไหม กินแบบง่ายๆนะคะทุกคน ทุกคน อร่อยอร่อย อือหือ แล้วพี่บาสไม่กินเหรอมาเลย อร่อยมากเลยอ่ะตัวเละอ่อนๆ อย่าลืมนะคะมากินด้วยกันนะคะเนาะ อร่อยมากอืมอืออร่อย อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม นานๆได้กิน อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม นานๆได้กิน กินสดๆค่ะหมากถั่วเละกินสดๆนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะทุกคน ทุกคน กินด้วยกันไหม อร่อยนะมากินเร็ว มากินกับยายเหรอ กินสดๆค่ะหมากถั่วเละกินสดๆนะคะ อือหือ อืม อืมเติมหมากถั่วเละเข้าไป กินสดๆค่ะหมากถั่วเละกินสดๆนะคะเร็ว กินด้วยกัน เร็ว กินด้วยกัน ปิ้ง ผัก ปิ้ง ไส้กรอกไส้กรอกหลายๆอย่างเลยก็มีผักด้วยนะคะทุกคน มาเร็วมากินด้วยกันนะ อร่อยมาก กินจะสดร้านสาวกินด้วยไหม อือหือ เมื่อก่อนเพชรไม่ชอบกินสดนะคะทุกคน ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ เอาออกเลยเนาะ ออกเลยนะ อือหือ อืม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเจอกันใหม่ครั้งหน้าเนาะ ผัก ปิ้ง ไส้กรอกไส้กรอกหลายๆอย่างเลยก็มีผักด้วยนะคะทุกคน มาเร็วมากินด้วยกันนะ อาหารมื้อเช้าเพชรนะคะทุกคนมื้อเช้านะคะเนาะมากินด้วยกันค่ะทุกคนกินเล่นไปเนาะมื้อเช้านะคะ กินสดๆร้านสาวกินด้วยไหมค่ะ ไป เอาไป เอาออกเลยเนาะ ออกเลยนะคะ มีหมากถั่วเละด้วยค่ะทุกคนมีหมากถั่วเละใครจะมากินกับเรา อืม อือหือ กินสดๆค่ะหมากถั่วเละกินสดๆนะคะเอว กินด้วยกัน เออเยอะ อืม อร่อยร้านสาวก็กินด้วย อาหารมื้อเช้าเพชรนะจ๊ะค่ะทุกคนมื้อเช้านะคะเนาะมากินด้วยกันค่ะทุกคนกินเล่นไปเนาะมื้อเช้านะคะ ไม่กินไม่ไม่ชอบก็ไม่ชอบของไม่อร่อยเขาไม่ชอบกินผักหลานชายไม่ชอบกินผัก เอามาจากบ้านป้าดอมนะคะ อืม อย่าลืมนะคะมากินด้วยกันนะคะเนาะ อร่อยมากอืม อืมอร่อย แล้วพี่บาสไม่กินเหรอมาเลย มาทุกคนมากินผักกับเรานะคะทุกคน เห็นไหมทุกคนมากินด้วยกันนะ ปิ้งเนาะปิ้งปิ้งอืมอร่อยมากเลย อืม อืม เนาะ อร่อย มีหมากถั่วเละด้วยค่ะทุกคนมีหมากถั่วเละใครจะมากินกับเรา อืม อืมอืม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเจอกันใหม่ครั้งหน้าเนาะ เอามาจากบ้านป้าดอมนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม นานๆได้กิน อาหารมื้อเช้าเพชรนะจ๊ะค่ะทุกคนมื้อเช้านะคะเนาะมากินด้วยกันค่ะทุกคนกินเล่นไปเนาะมื้อเช้านะคะ มาทุกคนมากินผักกับเรานะคะทุกคน เห็นไหมทุกคนมากินด้วยกันนะ ปิ้งเนาะปิ้งปิ้ง อย่าลืมนะคะมากินด้วยกันนะคะเนาะ อร่อยมากอืม อือหืออร่อย กินแบบง่ายๆนะคะทุกคน ทุกคน อย่าลืมนะคะมากินด้วยกันนะคะเนาะ อร่อยมาก อืมอือหืออร่อย ผัก ปิ้ง ไส้กรอกไส้กรอกหลายๆอย่างเลยก็มีผักด้วยนะคะทุกคน มาเร็วมากินด้วยกันนะ กินด้วยกันไหม อร่อยนะมากินเร็ว มากินกับยายเหรอ มาทุกคนมากินผักกับเรานะคะทุกคน เห็นไหมทุกคนมากินด้วยกันนะ ปิ้งเนาะปิ้งปิ้ง มีหมากถั่วเละด้วยค่ะทุกคนมีหมากถั่วเละใครจะมากินกับเรา อืม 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 อืมเติมหมากถั่วเละเข้าไป